มองใครคนอื่นรู้ไหมคนดีว่าพี่หวงในใจก็อยากจะคุยเธอไปทุกทีแต่ไม่กล้าบอก
add มารอเลยค่ะที่รักค่ะ ตาปือปะ
พี่ยังไม่มีใคร
น้องพลอยอยู่หัวหินไหมครับ อยู่หัวหินค่ะ อยู่หัวหินนะคะ ใครอยากดูหนูไลฟ์สดถอดหมดในกลุ่มไลน์นะคะ ที่ราคา add มาเลยนะคะ add มาเลยนะคะ ค่าสมัคร100 บาทพี่ๆตามมาดูได้เลยนะคะ
จะตายแล้ว
100 บาทอยู่ได้7 วันอ่ะ
ไม่ว่าจะเช้าและสายแล้วมันก็เห็นหน้าเธอโคตรน่ารักชิบหายกว่าใครที่เคยได้เจอ แล้วบ้านหนูอยู่ที่ไหน จะรีบไปให้ไวจะบอกว่าชอบแค่หนูและชอบจนเกินห้ามใจและสวัสดีครับ
ทำไมน่ารักจังครับ ตอนนี้น่ารักนะแต่ในกลุ่มแซ่บมากนะ อยากเข้ามาดูเปล่า
ยังไม่มีเบอร์ วันไหนที่ไม่ได้เจอรู้ไหมมีใครเขาแอบ มองหน้า
ตัวหลังเอ็นเหรอ เอ็นอะไรวะ
แอบ
น้อง อันนี้น้อง <laughs>
กัน
น้องนะคะ ผมมาแล้ว น่ารักจุง หลงรักเธอเข้าเลซี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะอย่าลืม add ไลน์ตามมาหาด้วยนะ อย่าลืม add ไลน์ตามมาหาด้วยนะคะ แอดหอยจ๋านะคะ แอดหอยจ๋าเนาะ
พี่ก็ละลาย
ไปบ้าน คุณพ่อบ่อยๆไม่เจอเลยเจอแต่เพื่อนใช่ไหมเพื่อนก็ทำงานเชียร์เบียร์อยู่ที่นั่น ช่วงนี้พลอยไม่ได้รับงานเชียร์เบียร์เลยนะคะไม่ได้รับงานเลยไม่ได้รับงานเชียร์เบียร์เลย อ้าวยังน่ารักเลยเอ้ยแอบเห็นอีก แอบเห็นอีก ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยครับ
ยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก Oh sexy lady girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอ
ไม่ค่อยชัดหมายถึงภาพเหรอ ทุกคนมันสะดุดเหรอหรือว่ามันชัดมันชัดหรือไม่ชัด พิมพ์บอกให้หน่อยชัดไม่ชัดเอ่ย
หยุดทำให้ผมละเมอนะขอทีผมยังคิด
สะดุดไหม อยากดูแบบไม่สะดุดต้อง add ไลน์แล้วแหละ
ถึงทุกวัน
ต้อง add ไลน์มาหาแล้วแหละ
เพลงฝัน
<laughs> add ไลน์มาหาแล้วแหละ
ทุก
ถ้าไม่อยากสะดุดอะ
ทุกนาที
add อย่าลืมใส่
ถ้า
at นำหน้านะ
ได้เจอกัน
ออกไป add กันเร็วๆ
อีกสักครั้ง บ้าง บ้างก็ดีทำตัวไม่ชอบเลยมาบอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้เขาดูแลได้ไหมจะคอยตอบแชทคนละ every night คุยฉันมาเบื่อลองมาเจอกันไหมลองหาทางออกคำตอบทางบอกพอเดินตามฝันเลยหาทางออกมีแต่ you and I all night คุณบอกเราสองคงดีผมหาทางออกไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก
ชัดใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ หน้าใส ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหน้าก็เลยดูใส พี่ราคา แอลืม add มาหาด้วยนะ
Oh sexy lady girl
อย่าลืม add มาหาด้ว นะ
รักจนผมต้อง
add มาที่หอยจ๋าด้วยนะ
มีแต่เธอ
HOY นะคะ JAN JAH นะคะลายมืออาจจะเหี้ยไปนิดนึงนะคะ
ไปเองแล้วจะคิดทำไม
ลายมืออาจจะเหี้ยไปแล้วนะคะ ง่วงก็นอนตายเลย ไม่นอนคืนนี้หนูต้องอาบน้ำก่อน ใครอยากดูหนูอาบน้ำ add ไลน์มาเลยค่ะ
ฉันมากกว่าเป็นแฟนเขา
ค่าสมัคร100 บาทนะคะ ที่รักขายอยู่ได้7 วันนะคะ
ถ้าเขารักเธอจริงแล้วเขาจะทิ้งทำไมเธออย่าหลงเชื่อใจเขาไปฉันขอเธอขอเธอ
เฮ้ยเป็นคนสามหาวแต่เมื่อไหร่พี่ครับไม่หนักบ้างหรอ หนักค่ะแบกความน่ารักไว้เยอะ
Sexy little girl น่ารัก
<laughs> เปล่าแบกผู้ชายไว้ในใจเยอะ add ไลน์มาหาด้วยนะคะที่รักค่ะ add ไลน์มาหาด้วยนะคะกลุ่มเต็มไวมากนะคะกลุ่มหนูเต็มไวมากนะอยากดูรีบๆ add มาเลยนะคะถอดหมดเห็นหมดไม่ได้มีแค่พลอยนะคะมีพริตตี้คนอื่นด้วยมีคู่เทพด้วยนะคะครบจบในตรงนี้เลย น่ายักจังเลยขอบคุณค่ะเห็นไรบ้างครับ มีคู่เทพมีพริตตี้เห็นหมดค่ะอยากเห็นอะไรได้เห็นหมด ถึงว่าทำไมบวมจังใช่ไหมสองข้างนี้ผู้ชายข้างละ100ใครยังไม่ add รีบ add มาหาเยอะๆนะคะรีบ add มาหาพอเยอะๆนะ add ไลน์มาเลยนะคะ at หอยจ๋านะ
ทำความรู้จัก
Oh sexy little girl
น่ารักจนผมต้องเพ้อ
ในหัวผมมีแต่เธอ
หยุดทำให้ผมละเมอนะขอทีเอ็นดู หนูรู้ไหม
เฮ้ยรอบที่ร้านแล้วเนี่ย
มากอดไว้
มีอยากทำได้แค่มอง อยากดูนะคะรีบ add มาเลยกลุ่มพลอยเต็มไวมากนะคะ add ช้านะคะอดเข้ากลุ่มไม่รู้นะอยากดูรีวิวว่ามีอะไรบ้างนะคะ add ไลน์ไปเลยนะคะ add ไลน์ไปเลยมีรีวิวให้ดูก่อนเข้ากลุ่มนะคะ เพลงที่แต่งเพื่อเธอไม่ไลฟ์บีในบิโก้เลยทำไมอยากเปย์เหรอ อยากเปย์เหรอ add แล้วได้อะไร add แล้วได้เห็นเรา นอนไม่ครบเลยหนาว เมื่อคืนนอนตี 4นะคะไลฟ์ขายเสื้อผ้า ไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะแล้วก็นอนตี 4เริ่ม นะ พร้อมยัง พร้อมยัง <laughs> อ่ะเร็วๆ2 นิ้วต้องมานะ1 2 <laughs> อย่าลืม add ไลน์มาหาด้วยนะคะที่รักขาอย่าลืม add ไลน์มาหาด้วยนะคะ ผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอที่ทำให้ผมละเมอนะขอที อย่าลืม add ไลน์มาหาด้วยนะคะที่หอยจ๋านะคะค่าสมัคร100 บาทนะคะที่รักค่ะ Kiss me สวัสดีพริตตี้คนอื่นเน็ตไอดอลคนอื่นด้วยนะคะที่จะมาไลฟ์ให้ดูสลับกันไลฟ์ให้ดูนะคะที่รักค่ะสลับกันไลฟ์ให้ดูไลฟ์สดๆเลยนะคะไม่มีเทปแน่นอนนะคะไลฟ์สดวันต่อวันแน่นอนนะคะสดกว่าปลา สดกว่าปลาในตลาดอีก
อยู่ตรงนี้แอบมองข้างๆหัวใจ
มันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอแต่ดูดีว่าดีแค่ฝันละเมอ
ภาพเธอมันยิ่งชัด
เจนชัดเจนเอาเพลงแบบตื้ดๆไหมล่ะ ใครยังไม่ add รีบ add มานะคะที่รักขารออยู่ในกลุ่มนะคะที่รักขาอย่าปล่อยให้หนูรอนานนะ อ๋อต้องรอใช่ไหมต้องรอหนูใช่ไหม ไอ้เต้าอยากเปย์โอ้โห เรือต้องเข้าแล้วป่ะ <laughs> เรือต้องเข้าแล้วป่ะ add ไลน์มานะคะที่รักค่ะ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ @HOY นะคะ JAH นะคะที่รักค่ะ at หอยจ๋ามานะคะ ค่าสมัคร100 บาทนะคะที่รักค่ะค่าสมัคร100 บาทนะคะอยู่ได้7 วันนะคะ ไม่น่ารักก็ชาวบ้านชาวช่องเขา50,000 500,000พอไหมครับ สมัครมาอยากเปลี่ยนแนวไหม เปลี่ยนแนวแบบสาวแว่นบ้างไหมอีคืออะ เออ เออ เออเออเออ สาวแว่นก็โดนใจอยู่นะ เพราะว่าสายตาหนูสั้นมากนะคะพอใส่แว่นตอนแรกก็คือจะมัวมาก add ไลน์มาเลยนะจ๊ะยิ้มหวานมากไอ้เต้า add ไลน์มานะคะที่รักค่ะ คืนนี้เจอกันในกลุ่มนะจ๊ะ อยากเห็นอะไรขาวๆนะคะรีบๆ add มานะคะ at หอยจ๋านะคะอย่าลืมใส่ at นำหน้าให้ด้วยนะคะอย่าลืมใส่ at นำหน้าให้พลอยด้วยนะคะ อยากรู้ว่าเรียราเด็ดขนาดไหนรีบต้องรีบ add อะ Add แล้วทำไงครับ add แล้วนะคะทำตามที่แอดมินบอกเลยนะคะ add แล้วอย่าลืมทักแชทนะคะรอแอดมินตอบนะคะที่รักขาบอกอยากเข้ากลุ่มลับนะคะ add มาเลย add มาเลย add หอยจ๋านะคะที่รักขา add มาที่หอยจ๋า วันนี้ไรนะคะที่รักขาวันนี้ไรนะคะที่รักขาในกลุ่ม5 ทุ่มตรงนะคะที่รักขา add มาเลยนะคะที่รัก ของดีไม่ต้องพูดเยอะเข้ากลุ่มไปได้เจอแน่นอนนะคะเข้ากลุ่มไปได้เจอแน่นอน เข้าไปได้เจอแน่นอนนะคะ ใครยังไม่ add รีบ add มานะคะที่รักค่ะ เน็ตมันดีไหมเนี่ยออกไป add กันเร็วๆ add หอยจ๋ามานะคะ add หอยจ๋ามานะ เอ้ย add มาเร็วๆนะคะ สัดส่วนเท่าไหร่คะ35 25 35ค่ะ ใครยังไม่ add รีบๆ add มานะคะที่รักขารีบๆ add มานะคะ